เผยสเปค Samsung Galaxy S23 Ultra ใช้หน้าจอ QHD+ กล้อง 108 ล้านพิกเซล แบต 5,000 มิลลิแอมป์ ล่าสุดก็ได้มีสเปคของ Samsung Galaxy S23 Ultra ผ่านทาง TENAA ในประเทศจีนเผยออกมาแล้วครับ ทั้งเรื่องหน้าจอ แบตเตอรี่ กล้อง และชิปประมวลผลด้วยครับ โดยสเปคที่ปรากฏบน TENAA ระบุว่า Galaxy S23 Ultra ที่มีรหัส SM-G9180 จะมีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด QHD+ 3088 x 1440 พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 2 รุ่นอัปเกรด ความเร็วสูงสุด 3.36 GHz รองรับทั้งเครือข่าย 4G 5G มีแรมให้เลือก8 GB กับ12 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 256 GB 512 GB และ1 TB ให้แบตเตอรี่ขั้นต่ำที่ 4,855 มิลลิแอมป์หรือความจุทั่วไปจะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ ให้กล้องหลังทั้งหมด 4 ตัว ที่มีความละเอียด 2 ล้านพิกเซล 108 ล้านพิกเซล 12 ล้านพิกเซล และ 12 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซล นอกจากนี้ตามเอกสารยังบอกอีกว่า Galaxy S23 Ultra จะยังคงรองรับบลูทูธ USB Gyro Sensor เซ็นเซอร์ตรวจสอบระยะห่างระหว่างวัตถุและสมาร์ทโฟน เซ็นเซอร์วัดแสง สแกนลายมือบนหน้าจอ และสแกนใบหน้า มีขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ 163.4 คูณ 78.1 คูณ 8.9 มิลลิเมตร และมีน้ำหนักอยู่ที่ 233 กรัมครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ